สุกแล้วจ้า ใส่ต้นหอมนำค่ะ เพิ่มความหอม ให้มีผักแน่เนาะค่ะจักน้อย ตอนทำก็ไม่ได้ถ่ายค่ะ ทุกคนจ๋าอาศัยมาถ่ายตอนนี้ละค่ะ เอาตอนใดก็ได้เนาะ คือเฮ็ดเล่นหน้าเล่นหลังค่ะเฮ็ดได้น้อยนึงลูกค้าเขาเฮ็ดได้น้อยนึงลูกค้าเขาบ่พอสิได้ถ่ายทำหยังค่ะแห้งบ่มีคลิปยาวลงอยู่ <laughs> อ่ะ มาถ่ายเอาตอน ตอนหยัง ตอนตักเนาะจ้ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเอาโชว์อีกรอบหนึ่งค่ะจักสิเห็นบ่เห็นค่ะ ปลาขาว อันอยู่บ้านเอิ้นปลาขาวค่ะ แต่ทางเอิ้นบ่จักว่าสิเอิ้นปลาหยังเพิ่นสิใหญ่กว่าปลาซิว ตัวใหญ่เพิ่นก็ใหญ่อยู่เด้ค่ะสองนิ้วอยู่เด้จ้ะแต่อันนี้คือปลาขาวน้อยเนาะค่ะ ได้เวลาตักแล้วนะคะ โอ้ยหอมหอมหอมค่ะ โรยตะไคร้ใส่ ได้การขนาด ตักโอ้ตักนี่กินบ่หมดดอก กินบ่หมดหักตักหลายเพราะหยัง เวลาถ่ายภาพจะได้ดูสวยงามเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ เน้นผักนะคะ น้ำบ่แห้งปานใดค่ะ เพราะว่ามาปิดตอนลูกค้าเขา มาปิดตอนลูกค้าเขา ถ้าเกิดว่าเฮาสิปะไว้ มันสิแห้งมันสิไหม้จ้ะ มันสิเกิน เกินเกินแซ่บเฮาสิกะเวลาบ่ถึงแล้วเฮาสิลืมค่ะ แล้วเฮาสิบ่ได้กินเลยนะคะ <laughs> ไปค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะ หมกปลาขาวน้อย คือหมกปลาซิวนี่แหละค่ะ อ่าใส่เฮากะเด็ดหัวเพิ่นออกนำค่ะ มันจังบ่แยะ มันจะกินได้เต็มที่เนาะค่ะเนาะ จังแซ่บจ้ะคุยแต่ละบาทก็บ่ต้องอันนั้น เพราะว่าคุณสานะ เพิ่นไม่เพิ่นจะ เวลากินเพิ่นเพิ่นก็สิเสียหัวออกเด้ค่ะ เพิ่นสิบ่กินทั้งหัวเด้ค่ะ กลางนี่ก็ใหญ่ในจักหน้อยนี่ก็เพิ่นก็เสียเด้ค่ะ บางตัวนี่เสียกลางออกจ้ะซึ่งปกติ ทั่วไปอย่างแป้งนี่คือบ่เสียกินเบิดเลย แต่ว่าเพื่ออันนั้นเพิ่นก็เฮาก็เสียแล้วก็เด็ดหัวเพิ่นออกเนาะ ตัดออกไปแบบนี้นะคะอ่ะจักสิว่าหยัง ส่วนผักกินกับนะคะเฮาก็ได้มาถั่วมาจ้ะแล้วก็ มะแตงน้อยกับมะเขือค่ะ เราก็จะไปล้าง ไปล้างมากินกับกันต่อไปนะคะ คลิปก็หายากเลยค่ะ อะไรพออัดคลิปพอทำคลิปไปได้ก็ อัดไปก่อนเนาะจ๊ะ เอากินสำนี้ละ ภาพนี้ค่ะกินผู้เดียวเด้ค่ะอยู่ผู้เดียวจ้ะแต่ที่อยู่ในหม้อก็คือ คุณละตอนแรกคุณเราคุณสาที่ได้มากินค่ะ ไปค่ะไปล้างผักกัน แล้วก็มากินกันค่ะ